สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สองนะคะ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมาเผยแพร่ความรู้นะคะ เรื่อง สิบท่ามาตรฐานการตรวจสุขภาพอนามัยของโรงเรียนค่ะ โดยพวกเรานะคะจะถ่ายทอดผ่านบทเพลงอีแซลค่ะ ซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของพวกเราชาวสุพรรณบุรีนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้นะบัดนี้ค่ะ เออเออเออ เออเออ เออเออ บรรจงจีบสิบนิ้วขึ้นวางคิ้วทั้งคู่เออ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 แล้วทั้งคู่เชิญรับฟังกระทู แล้วเพลงไทยเออเออเออแล้วเพลงไทยสดับรับรสก่อนสดเพลงอีแซวฝากลำนำตามแนวเพลงอีแซวยุคใหม่เพลงอีแซวยุคใหม่ผิดกับสมัยโบราณถึงรุ่นลูกรุ่นรานนับวันจะสูญหายถ้าขาดผู้ส่งเสริมเพลงไทยเดิมคงสูญเออเออเออแล้วคงสูญถ้าพ่อแม่เกื้อกูลลูกก็อุ่นหัวใจ เออเออเอออุ่นหัวใจ
วันนี้พวกเราเหล่านักศึกษาพยาบาลมารวมกันขับขานสืบสานเพลงไทยจะมาปราศัยอนามัยโรงเรียนที่เราได้เขียนไว้สิบท่านั่นไงท่าที่หนึ่งยื่นมือแล้วคว่ำมือเลยนะแล้วก็ดูสิว่ามือน่ะเปิดไหม มาท่าที่สองเราก็ต้องหงายมือตามในหนังสือเพื่อดูตุ่มใส
ว่าเอ้ยมาท่าที่สามต้องตามดูเปลือกตา มาดูสิว่าตาแดงกันไหม แล้วดูอีกที่ตานี่ซีดหรือเปล่าว่าเอิงเออเอิงเ
อยซีดหรือเปล่า
ตรวจดูความขาวของเยื่อบุตาข้างใน
เออเออเออแล้วข้างใน
มาท่าที่สี่ขี่คอเสื้อให้กว้างแล้วหันไปทางซ้ายขวานั่นไง ให้เห็นลำคอที่บริเวณรอบๆละเออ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 แล้วรอบๆสังเกตส่วนประกอบต่อมน้ำเหลืองลอยใคร
เออแล้วรอยใคร
เอ้ยท่าห้าและหกแสกผมดกซ้ายขวาตรวจดูสิว่าผมน่ะมีเห่าไหม ต่อมาท่าเจ็ดเพิ่งเสร็จจากท่าหก เออเออเออแล้วท่าหกตรวจดูความสกปรกของช่องปากด้านใน เออเออเออแล้วด้านใน แลบลิ้นออกมา ในท่าแปดนี้ลองอาอีกทีดูว่ามีฝ้าไหม ต่อมาท่าเก้าความเท้าให้ห่าง
เอ้าห่างขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้มันห่างห่าง ห่างอย่างนี้แหละต้องตรวจขาตรวจคอตรวจผิวหนังก็ต้องห่างอย่างนี้แหละ
เอาพวกเราดูห่างนี้
เนี่ยเนี่ยต้องห่างอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ดูเนี่ยมีผิวหนังขรุขระมีแผลมีอะไรงี้ก็ดูไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต่อมาท่าเก้ากลางเท้าให้ห่าง ให้มันห่างห่างห่างกันเข้าไว้ เออเออเออแล้วเข้าไว้ สิบท่านั้นนายังอยู่ในท่าที่เก้าหันหลังสีอ้าวแล้วก้าวออกไป สิบท่านั้น สิบท่าที่เก้าบอกเรานั้นนาโปรดจำไว้ว่ามันคือสิบท่าอนามัยเออเออเอออนามัย
โปรดจำไว้ว่ามันคือสิบท่าอนามัยพวกเราชาวเพลงต่างบรรเลงร้องวงเอ่ยทำนองร้องส่งตั้งวงรำไรร้องเกี่ยวพาราสีเพลงกวีพื้นบ้านเป็นที่สนุกสนาน พวกพวงมาลัย
บางก็ใส่
ก็ใส่เพลงฉ่อยทั้งลูกคู่ลูกลอยต่างก็พลอยกันไป หนูเป็นมือใหม่เพิ่งหัดได้ไม่นานว่าเออ
เออ ได้ไม่นาน
ไม่นานขออภัยทุกท่านจะสืบสานต่อไป
เออ แล้วต่อไป
ก็จบไปแล้วนะคะสิบท่านะไหมอาจจะมีร้องผิดบ้างเพี้ยนบ้างลืมเนื้อบ้างก็ขออภัยไปด้วยนะคะ ก็สิบท่าที่เราพูดไปนะคะคือท่านผู้ชมนะคะก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะไปตรวจสุขภาพตัวเองว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ